ไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะขอข้ามน้องมิ้นท์ชาลิดา
อืม
ยังไงยังไง
โอ้ยผมจะบอกให้เลยว่าอย่าอย่าไปอย่าไปว่าอะไรมิ้นเลย ผมไม่ไปเห็นคอมเมนต์เนี่ยผมยังรู้สึกไอ้นี่แทนเลย เพราะว่าหลาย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 ข่าวหลายอะไรเนี่ยบางทีเขาเขาเอามาตัดตัดหรือแบบว่าเขียนเขียนที่ทำให้ให้มิ้นโดนโดนแบบว่าโดนคนไปไปว่าอะไรได้จริง ๆ ไม่มีอะไรนะมันเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ผมเด็กกันแล้วนะครับผมแล้วก็คือมันเป็นคำถามที่ไม่ได้อยู่ดีๆเขาออกมาพูด มันเป็นคำถามที่แบบว่ามันมันถูกถามอะไรเงี้ยนะเขาก็เลยพูดแบบน่ารักน่ารักตลกอะครับผมใช่
ได้มีโอกาสคุยกับมิ้นท์ไหมคะหรือว่าเขามาบอกเราไหมว่าอย่าตกใจนะเห็นข่าวอะไร
มีมีมีคือคือผมกับมิ้นท์เนี่ยพอโตมาเราก็เป็นเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเพราะแบบบ้านเราก็อยู่ใกล้กันแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เรียนด้วยอะไรเงี้ยครับผมพอมันโตมามันก็เหมือนเหมือนเพื่อนกันอะเพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนสนิทของเพื่อนผมอีกทีด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังเจอกันบ้างพอโตขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมแล้วผมก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องอะไรเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบจริงๆมันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักตลกตลกอะไรเงี้ยครับ
เราจำเรื่องราวอดีตตอนนั้นได้ไหม
หลายคน
จำได้หมดอะครับ
เพราะว่ามิ้นบอกว่า
เมื่อเช้ามิ้นบอก
เออมิ้นบอกว่าจำไม่ได้เขาบอกให้มาถามแนท
ก็สภาพผมเดินไปถึงปุ๊บอ่าเฮ้ยเริ่มเป็นหนุ่มด้วยจะไปดูหนังกับสาว ปั๊บอ่าสวัสดีครับแม่ แม่นั่งกันกลางครับ ผมนั่งฝั่งขวา ผมจำผมเป็นคนที่จำได้หมดเขานั่งฝั่งซ้ายเราก็นั่งดูหนังแบบนี้เข้าไปครับ <laughs> น่ารักน่ารักคุณแม่ก็น่ารัก
เราเราชวนเขาไปดูหนัง
ใช่ครับผมใช่ใช่
คือตอนนั้นเราจีบเหรอตอนนั้นคือเราตั้งใจจีบไหมเอาตรง
อ๋อจีบดิพี่ตอนนู้นน่ะตอนเด็กอะใช่ตอนเด็กแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเป็นเป็นเราพอดีเราเรียนที่เดียวกันอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเออน่ารักดีเราก็เลยแบบว่าว่าว่าก็คือก็คือจีบอะตอนเด็กๆ
แต่ก็ไม่ทันได้จะไปไหนถึงไหน
ด้วยด้วยความที่เราทั้งคู่เด็กมากตอนนั้น แล้วก็คุณแม่เขาก็แบบเป็นคนที่อาจจะแบบว่าดูแลลูกเขาอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยผมคงเขาคงกลัวผมนะ <laughs> ไม่หรอกไม่หรอกแซวเล่นก็คือจำได้ก็คือไปแบบเด็ก ๆ มันก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่แล้วเพราะตอนนั้นยังอายุน้อยมากเลยอะไรเงี้ยครับผม
แสดงว่าไม่เคยมีโอกาสได้ใช้คำว่าแฟน
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยครับผมใช่
มิ้นบอกว่ามิ้นจำไม่ได้ว่าแน็กหายไปตอนไหน
เออ
ก็หายไปช่วงนั้นแหละครับ <laughs> พอพอสักพักหนึ่งก็ก็หายผมว่าเหตุการณ์เนี้ยเพื่อนๆเจอกันเยอะอยู่แล้วใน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 เด็กที่อายุน้อยมากอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าคุยคุยกันอะไรเงี้ยบางทีคุณพ่อคุณแม่เขาห่วงเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมากอยู่แล้ว แล้วก็เวลาไปไหนคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เราก็มารักใสๆจริงๆเลยมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรแบบนั้น
อะไรนะ
มันเป็นรักใสๆที่แบบว่า
โอ้โหก็เป็นใช่เป็น puppy love ตอนเด็กอะไรเงี้ยครับผมน่ารักน่ารักทั้งคู่อะไรเงี้ย
เซอร์ไพรส์ไหมที่อยู่เรื่องนี้เอามาเป็นข่าวได้
ไม่เซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์เลย ผมก็รู้สึกว่าว่ามันมันมันน่ารักดีนะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าแบบว่าเข้าใจในเรื่องพวกนี้ด้วย มันเป็นเรื่องปกติมากที่มันมันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยแล้วผมก็ยิ่งเป็นคนปกปิดอะไรไม่ได้อยู่แล้วเวลาใครถามอะไรผมก็พูดเต็มเหนียวหมดอยู่แล้ว
กี่ปีนะคุณ
ฮะ
กี่ปีนะคุณที่ผ่านมา
โอ้ยยี่สิบปีแล้วสิบเออนั่นน่ะสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วครับ ตอนนั้นอยู่มัธยมครับอยู่มัธยมเลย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 แล้วครับโอ้โหแฟนฉันเด็ก
อยากบอกอยากบอกอะไรมินไหมเพราะมินก็อยากฟังเราเหมือนกันว่าจำเรื่องราวเราได้
เออว่าไง
จำได้ก็บอกก็เป็นเป็นเพื่อนที่ดีน่ารักกันอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตของเขานะครับผมก็คือจะแบบเราทักทายเป็นเพื่อนกันเรื่องปกติอยู่แล้วครับผมใช่
โอเคครับ
ขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปก่อนนะลูกถ่ายรูปก่อน อ่ะ
ตอนนี้
อืม
ได้ไหม